สวัสดีครับผม metal gamertv นะฮะ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะทำกับข้าวสุดพิเศษ นะฮะ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าจะทำอะไรเป็นที่แน่ชัด แต่ตอนนี้ ตุ๋นเนื้อให้นุ่มก่อน โอ้ไข่เด้งมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <sighs> ก็นะฮะ ก็ดูสภาพ โอ้โห มีหมอกด้วย <laughs> ไม่ใช่หมอกหรอก อย่านะ อย่าล่วงลงมานะจ๊ะ คอยดันมันไว้ คอยดันมันไว้ ว้าวร้อน เห็นไหม เห็นไหม โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ต้องรอนานด้วย แต่ก็ใกล้แล้วล่ะฮะ เพราะว่าตุ๋นมานานหลายชั่วโมงแล้ว ก็ไม่ได้ที่อะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ ครับ ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย